เคครับสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ปาน หรือว่าที่เขาเรียกว่า PAINkung แล้ววันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Metal Slug ใช่ไหมอาจจะหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันงั้นก็ เราก็ต้องต้อง อัปเกรดของใช่ไหมเราก็ต้องอัปเกรดของก่อน อัปเกรดต่อไป ขอไอ้นี่ก่อนนะครับ โอเคเราจะเริ่มเล่นแล้ว แล้วจะกดตรงไหนต่ออ๋อนี่ เลยนะครับขอย้าย มา ก็จะเริ่มเล่นเลย
พี่ชายคนนี้
เออข้ามข้าม
ทำไมถึงไม่
ยิง เจ้านั่น
พ่อใจเย็นก่อน
ไม่ค่อยอยากฟังเท่าไหร่
เงียบ
เฮ้ยพี่ชายใจเย็นก่อนฉันคือพัน
ฟังเขาพูด
ไม่ต้อง
พ่อ
ลูกกลับไปก่อน
แล้วเราก็จะไปเลยนะ
แล้วพ่อไม่ไปพ่อ
ฉันไม่มีจนกว่าจะหาอัญมณีทั้งสี่ไม่มีที่
เราก็จะ
พ่อ
เราไม่ฟังใครพูดแล้วนะ ก็ต้องคุยกับเขาต่อเรา
สาวน้อยเธอไม่ต้องเสียใจไปพ่อลูกทะเลาะกันก็เป็นเรื่องปกติ
เขาก็เป็นแบบนี้ตลอดฉันชินแล้ว
เอองั้นเราฟังแล้วกันคราวนี้
เออพ่อของเธอมีความแค้นกับโฮโลแกรมเมื่อกี้เหรอ
นายหมายถึงฟาโรห์เหรอเขาคือศัตรูของตระกูลบาสเต็ดไม่สิ
ฟาโรห์งั้นเหรอ ชื่อนี้มันเคยได้ยินเมื่อนานมาแล้ว
เขาคือฟาโรห์คนสุดท้ายของอาณาจักรโบราณ อายุประมาณ สี่พัน ปีได้
สี่พันปี ถึงแม้เจ้านั่นจะดูไม่ปกติ
ใครว่าจะไม่ได้ล่ะ
เก็บฟังเราไป
เทพธิดาส่ง
อืมเพราะ
อัญมณีทั้ง
ของดี
มันก็ไม่ขนาดเบาะแสของ
ก็ไปแล้วกัน
เมื่อแสงสว่างของโลกค่อยๆสลายไป
อ่าคาซีนสวยงามมาก
พลังชั่วร้ายก็จะค่อยๆตื่นขึ้นมา
สี่อัญมณี
อัญมณีลาวา
สี่อัญมณี
ทำให้แกนดินเดือด
แห่งกันเล็ก เขาเรียกว่าอะไรอินฟินิตี้กันเล็ก
อัญมณีชำระล้างเข้มข้นกว่าความมืด
กันเล็กกันเล็กช่างเหมือน ว่าอินฟินิตี้กันเล็ก
อัญมณีแม่เหล็กแปลงเป็นบัญญัติทะเลทราย อัญมณีดูดพลังเป็นของผู้พิทักษ์คนสุดท้าย
ก็เล่นเลยละกัน โอ้โหเป็นโซนๆนะ เราก็ต้องไปตามที่เขาบอก อุ้ยคุยอะไรนะ
ดูเหมือนไม่ค่อยช่วยอะไรเท่าไหร่เลยนะ
กลอนทันใดฉันหวังว่า
ช่างเป็นสาวน้อยถ้าไม่มีอะไร
แล้วก็ไป มันเรื่องมากจริงเลย เกมเรื่องมาก โอเค เวลาเล่น เอาละไป เอาละครับตอนนี้เราก็จะไป เอ่อเข้า ขอผม อ่าต่อ โอเคครับทีมตอนนี้เราเจอกับบอสแล้วครับ บอส
ได้เวลาสาดกระสุน
เราบอกเป้าเป้าเป้า easy easy เออ easy อะไร
Mission complete.
โคตรตึงอะครับ โคตรตึงเลยนี่ ยังไม่ตายสักที โอเค โอเคครับ หลังจากนี้นะครับ แล้วก็ผ่านด่านไปที่เรียบร้อย ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เอ่อ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเพิ่งสร้างใหม่นะครับ โอเค บ๊ายบาย